ได้ข่าวว่าเมื่อวานตอน3 ทุ่ม Grow a Garden อัปเดตใช่ไหม โอ้โห บอกเลยว่าน่าเล่นมากๆเลยครับทุกคนน่าเล่นสุดๆไปเลยแม่เมื่อวานเกือบทำทัวร์นาเมนต์ผมพังเลยนะ Grow a Garden เนี่ยบอกเลยครับว่าเกมนี้คนเล่นนั้น2,600,000คนเล่นโคตรเยอะเลยครับผมนี่ขนาดเป็นช่วงนี้หลังอัปเดตมาแล้วนะเนี่ยตอนอัปเดตคนเล่นจำได้ว่าเล่นถึง10 ล้านกันเลยทีเดียวมันจะเล่นเยอะกันไปไหนขนาดนั้นครับเนี่ยไอเกมนี้นี่แหละที่จะทำให้ทัวร์นาเมนต์ผมจะพังเนี่ยเมื่อวานตอน3 ทุ่มโอ้โหเมื่อวานนั่งลุ้นแทบตายเลยว่าจัดงานอยู่ไลฟ์สดอยู่ด้วยแล้วเอ้ยทัวร์นาเมนต์จะพังไหมหรือยังไงนะรอดูกำลังลุ้นอยู่เลยแบบกำลังแข่งมันๆเอ้ย Roblox จะเซิร์ฟล่มหรือเปล่าก็ไม่แน่ใจเหมือนกันนั้นเราก็เลยมาเล่น Grow a Garden อีกสักครั้งแล้วกันเนาะป่ะมาเล่นกันเลยดีกว่าเข้ามาแล้ว Grow a Garden ว้าวไม่ได้เข้ามาสักพักหนึ่งแล้วเกมอัปเดตไปถึงไหนแล้ววะเนี่ย loading แป๊บหนึ่ง loading เสร็จแล้วว้าวทุกคนน่าจะแปลกใจกันใช่แล้วผมไปแอบเล่นมาระดับหนึ่งแต่บอกเลยครับยังเล่นไม่ค่อยเยอะเท่าไหร่มีแค่นิดนิดหน่อยจริงๆใช่ใช่มีแค่นิดเดียวไม่ได้เยอะเลยเงินก็แค่900 ล้านเองอ่ะไม่ได้เยอะเลยอ่ะและตอนนี้สภาพผลไม้ผมก็รู้สึกเหมือนจะเริ่มโตแล้วแล้วก็จอขาวจั๊วเลยนะครับผมโอ้โหเรียบร้อยนี่คือในสวนผมมีสิ่งหนึ่งที่อยากจะนำเสนอมากๆนั่นก็คือ ต้นมะพร้าวยักษ์โคตรใหญ่เลยดูดิเทียบกับของคนอื่นเขาอะดูดิต้นมะพร้าวผมอันเบลเลอร์อะมันใหญ่อะไรขนาดนั้นก็ไม่รู้เหมือนกันอะโคตรใหญ่เลยไหนแล้ว Grow a Garden อัปเดตอะไรอะเฮ้ยมี2ที่เหรออู้มีอัปเดตมีผึ้งมาแล้วก็เป็นอะไรอะมี2โซนเลยเหรอก็จะเป็นราชินีผึ้งกับหมีที่ต้องการน้ำผึ้งหรือเปล่าแล้วคือยังไงอะสวัสดีเพื่อนนายต้องการเอาครับยังไงอะสอนครับหน่อยดิพี่หมีอ๋อเท่าที่ผมไปฟังน้องหมีมาเหมือนเขาบอกว่าต้องใส่น้ำผึ้ง3อย่างแล้วก็เหมือนจะสุ่ม craft ได้มาชิ้นหนึ่งมั้งแต่ผมไม่รู้ว่ามันจะ craft ได้อะไรอะสิมันจะดีหรือแย่ก็ไม่รู้เหมือนกันเพราะฉะนั้นตอนนี้เราก็มารีวิวสวนของ MaX TNP กันดีกว่าว่าตอนนี้ส่วนผมนั้นมีอะไรมาบ้างก็ถือว่าพัฒนาไปค่อนข้างไกลแต่ไม่รู้ว่าไกลแค่ไหนอะเนาะส่วนของผมนะตอนนี้ก็จะมีข้าวโพดแล้วก็อะไรต่างๆมากมาย tomato มีแอปเปิลมีเมลอนมีไผ่มีเห็ดมีอะไรไม่รู้ว่าสารพัดเลยแล้วก็ dragon fruit แล้วก็ต้นทุเรียนนั่นเองนะครับผมบอกเลยว่าตอนนี้ก็เล่นไป ไกลระดับหนึ่งนะผมมา AFK ชิวๆแล้วก็มาเล่นนิดๆหน่อยๆแต่ตอนนี้รู้สึกว่าส่วนเพื่อนแต่ละคนนี่มันน่ากลัวขึ้นทุกวันทุกวันนะครับเนี่ยแป๊บนึงนะผมไปดูก่อนดีกว่าตอนนี้ seed มีอะไรเปลี่ยนแปลงไหมอะอยากได้ seed ใหม่ๆจังเลยอะไหนดูหน่อยซิมี seed อะไรขายไหมไม่มีอุ๊ยอะไรอะนี่ seed ใหม่เหรอว้าวมี seed ที่ limited มากกว่าบีทอนแล้วว่ะมี seed ที่ดีกว่าต้นถั่วแล้วงั้นเหรออยากได้จังเลยอะแต่ดูแล้วน่าจะ อีกชาติหนึ่งก่อนจะมาขายสวัสดีครับได้ขอดูหน่อยครับตอนนี้มีเกียร์อะไรขายบ้างผมอยากได้ของดีๆมาขายอะมีให้ผมอะไรสักอย่างไหมครับผมไหนดูหน่อยซิของอ๋อ ก็ friendship pot เอ๊ะอันนี้ของใหม่ปะไม่เคยเห็นแฮะไม่แน่ใจเหมือนกันว่าทำอะไรได้แต่ 2 อันนี้ ยังไม่ใช้ละกันสำหรับผมมันยังไม่ค่อยจำเป็นอะไรสักเท่าไหร่ cosmetic อันนี้คืออะไรอะสามารถสุ่มเอ๊ะอันนี้มาใหม่ปะทำไมผมรู้สึกไม่คุ้นเลยอ่ะมันมาไงวะเนี่ยมันคืออะไรอ่ะคนดู เหมือนว่าเราจะสามารถซื้อของเป็นของตกแต่งหรือเปล่านะไม่แน่ใจเหมือนกันและอันนี้ก็จะเป็นร้านค้าของไข่แต่ว่าไข่นะตอนนี้ยังไม่มีไข่ระดับ rare อ่ะเนี่ยมันจะเป็น common หมดเลยอ่ะโอ้ตอนผมเล่น Grow a Garden ดวงไม่ค่อยมีเลยอ่ะงั้นตอนนี้เราก็มาเก็บผลไม้อะไรให้เรียบร้อยก่อนละกันแล้วเราก็เอาไปขายกันเลยดีกว่ามาผมดองไว้ค่อนข้างนานระดับหนึ่งแล้วอยากรู้เหมือนกันว่าหมดนี่จะได้เท่าไหร่งั้นก็เก็บยาวๆเลยครับคนดูปลาเก็บกัน โอ้ยแก้วมังกรเก็บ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 มะพร้าวมะพร้าวมะพร้าวเก็บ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 ข้าวโพด อร่อยโอ้ bamboo สายรุ้งสารพัดเลยอู้น่าเก็บไปขายจังเลยขายสักหน่อยแล้วกันจะอ้าว backpack เต็มแล้วเหรอไปขายซะโอเคครับรับทราบครับ Grow a Garden ผมรับทราบแล้วกระเป๋าผมเต็มจริงอ่ะมันเต็มไวขนาดนั้นเลยเหรอ ว้าว what the โอเคผมเชื่อแล้วว่ามันเต็มจริงเพราะฉะนั้นเราต้องรีบไปขายด้วยด่วนนะมาขอ sell หน่อยครับพี่ขอ sell หน่อยครับพี่ขายหมดเลยอะได้เท่าไหร่อะ18 ล้านเองเหรอโอเคก็ดีกว่าไม่ได้อะเนาะก็ได้อยู่เอ๊ะไปหลังสวนดีกว่าหลังสวนเรามีต้น rainbow เต็มไปหมดเลย bamboo หมดเลยชิ้นนี้แหละของขายดีแน่นอนเก็บแป๊บ โอเคประมาณนี้ก็น่าจะพอไม่พอเอาอีกเอาอีกเอามาเยอะๆเลยเก็บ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 แล้วก็เอาทุเรียนไปขายด้วยทุเรียนทุเรียนโอ้บอกเลยอร่อยอร่อยเรียบร้อยปลาเอาไปขายกันเฮ้ยแล้วก็แตงโมยักษ์ด้วยละกันอันนี้ก็ดองมานานแล้วอ่ะมันก็ rainbow ด้วยขออนุญาตเก็บเลยละกันแปะแปะเอาไม่โดนแตงโมยักษ์แตงโมอันมโหฬารอยากได้จังเลยเปิด <laughs> กดไม่โดนมันกดไม่โดนอ่ะคนดูเอากดไม่โดนอ่ะฮึบโอเคได้มาแล้วแตงโมอันยักษ์ใหญ่แล้วครับผมโอ้โหอันเบลอเลยอ่ะว้าวไหนลองดูหน่อยสิมันขายได้เท่าไหร่เอ่ยแตงโมอันเดียวสามารถขายได้เท่าไหร่ครับอยากรู้ราคาจังเลยโอ้ my god 10 ล้านนี่แค่แตงโมเลยเนี่ยขายได้10 ล้านเลยเหรอโอเคผมขออนุญาตขายหมดตัวเลยครับผมจะได้เท่าไหร่เอ่ยรอบนี้ดูหน่อยสิว้าวได้มา57 ล้านถือว่าก็ใช้ได้เลยครับผมเพราะผมขายต้นไผ่ rainbow ไปค่อนข้างที่จะมหาศาลเลยอ่ะขายไปเยอะมากแล้วก็แตงโมยักษ์ผมก็หายไปแล้วอ่ะคือของ signature ประจำสวนผมอ่ะเฮ้อมันหายไปแล้วอ่ะแต่ไม่ต้องห่วงมะพร้าวยักษ์เรายังอยู่แล้วผมก็ขี้เกียจขึ้นไปเก็บด้วยอ่ะอุ้ยอีเวนต์มาอีเวนต์อะไรอ่ะอีเวนต์ผึ้งเหรออ๋อนี่ไอ bee swarm incoming ว้าวมีของมาใหม่ไหมครับขอดูหน่อยไม่มีอะไรใหม่เลยอุ้ย bamboo โอเคมี bamboo ก็ยังดีซื้อมาให้หมดเลยแล้วกันเรียบร้อยซื้อมาหมดแล้วครับ bamboo ขออนุญาตไปปลูกใหม่ก่อนละกันนะรีบปลูกก่อน โอเคเรียบร้อยโอ้ยอีเวนต์ใหม่มาอีเวนต์ผึ้งงั้นเหรอแล้วผึ้งเขาทำอะไรได้อะถ้าตามอีเวนต์อื่นๆก็คงเอาน้ำผึ้งไปแลกใช่ไหมน่าจะใช่เพราะดูจากอันนี้แล้วเนี่ยมันมีเมล็ดพันธุ์ใหม่ด้วยแต่เราจะเอาไอ้ flower seed นี้ยังไงอะอยากได้จังเลยสงสัยต้องไปแลกของกับนี่เนาะสวัสดีครับราชินีน้ำผึ้งมีอะไรที่ผมสามารถแลกได้บ้างอ่ะโอ้น่าสนใจจังเลยอันนี้มันต้องใช้ค่าสกุลเงินน้ำผึ้งงั้นเหรอใช้ละ R10 ใช่ไหมแล้วก็มีอะไร honey spice หรออุ้ยมีแต่ของน่าสนใจนะเนี่ยน่าซื้อเต็มไปหมดเลยอ่ะผู grow a garden ไม่ได้เล่นมานานรู้สึกว่าเกมอัปเดตไปไกลเฮ้ยเดี๋ยวนั่นมันไข่ legend ใช่หรือไม่ไข่ legend รอแป๊บหนึ่งนะกำลังไปหานะเพื่อนติด speed แป๊บหนึ่งไข่ legend เป็นครั้งแรกเลยบางเนี่ยที่เจอเนี่ยโอ้ตื่นเต้นจังเลยจะได้ซื้อไข่ legend แล้วราคาเท่าไหร่ 50,000 ใช่ไหมไหนดูหน่อยสิจ้าเอโอ ว้าว3 ล้านเลยเหรอแต่ไม่เป็นไรผมขออนุญาตซื้อครับขอซื้อหน่อยครับลุงผมอยากซื้อไข่ legend ครับอยากซื้อไข่ legend ตัวในนี้มันดีมากไหมผมไม่รู้เหมือนกันเอาไว้ว่าเราซื้อมาก่อนละกันซื้อได้ฟองเดียวเองเหรออ้าวซื้อได้แค่ฟองเดียวโอ้เสียดายไม่เป็นไรดีกว่าไม่นี่โอเคงั้นเราลองปลูกน้องเลยละกันปลูกน้องไม่ใช่ฟักไข่นะเป็นปลูกโอเคเราปลูกสัตว์เลี้ยงดูแล้วกันนะว่าสัตว์เลี้ยงจะโตกี่โมงอะโอเคเอา fly mode on แล้วตอนนี้ผมสามารถดูตรงไหนได้บ้างว่าผลไม้ผมมันติดสถานะน้ำผึ้งอะอันไหนติดบ้างนะเอ้าขอบคุณเจ้าเป็ดที่ทำให้ไข่มันฟักไวขึ้นมานิดนึงเฮ้ยเมื่อกี้มันขึ้นแบบว่ามีผลไม้ที่ติดน้ำผึ้งแล้วแต่ผมไม่รู้ว่าอันไหนมันติดน้ำผึ้งอ่ะผมจะได้เอาไปย่อยด้วยเอ้ยอันนี้ปะอันนี้ปะสีเหลืองๆน่าจะติดน้ำผึ้งหรือเปล่าโอ้ยมันกดไม่โดนอ่ะ bamboo bamboo อันนี้แบมเอามันอ๋อเนี่ยมันติดน้ำผึ้งโอเคเอาเลยครับผมนี่ไงได้มาแล้วอันนึงนะครับน้ำหนัก 3.6 กิโลก็ไม่ได้ใหญ่ขนาดนั้นแต่ว่าดูแล้วน่าจะขายได้ดีหรือเปล่าไม่แน่ใจก็น่าจะต้องเอาไปย่อยกับน้ำผึ้งตรงนี้ก่อนเนาะเท่าที่ผมจำได้แล้วก็ย่อยเรียบร้อยได้มา 8.44 กิโลยังไม่พอโอเคงั้นไปหาเพิ่มก่อนไปหาเพิ่มก่อนหาตรงไหนได้บ้างหนอเอ้ยดีไงอู้เพียบเลยอ่ะใช่ไหมเนี่ยติดสถานะน้ำผึ้งเต็มเลยอ่ะโอเคเดี๋ยวผมเอาไปนี่ก่อนเดี๋ยวมาแล้วได้เวลาเอาไปย่อยแล้วงามาขออนุญาตย่อยก่อนเลยละกันนะแล้วก็ให้ เดี๋ยวอู้เดี๋ยวนี้มาใช้เวลาแค่30วิเองเหรอเนี่ยเหมือนจะปรับใหม่เนาะก็ดีแล้วครับจะได้ไม่ต้องรอนานแล้วก็คุณโอเน็ตครับคุณมาไงครับเนี่ยเรา collab กันเหรอสงสัย Grow a Garden collab กับบีสวามแน่เลยอ่ะโอเน็ตโผล่มาขนาดนี้อ่ะโอเน็ตเป็นผู้สร้างเกมที่ดีนะครับผมแต่ไม่อยากเรียนโอเน็ตอ่ะไม่อยากสอบด้วย8 7 6 5 4 3 2 1เรียบร้อยครับผมย่อยได้แล้วอ่ะมาไหนดูหน่อยครับแล้วก็เก็บน้ำผึ้งเลยนี่ไงมาได้มาแล้ว10น้ำผึ้งนะครับแล้วก็ทำอะไรต่อนะต้องไปนี่ปะนี่ไงต้องคุยกับราชินีน้ำผึ้งนะฮะแล้วเราก็สามารถเอาของไปแลกได้อะแลกกับอะไรได้บ้างอะขอ trade ด้วยครับผมเท่าที่ผมดูนะของที่น่าจะคุ้มน่าจะเป็นเมล็ดพันธุ์หรือเปล่านะผมดูแล้วเมล็ดพันธุ์น่าจะคุ้มสุดแล้วคนดูงั้นซื้อเลยละกันมาซื้อมาสักอันก่อนละกันไหนดูหน่อยสิเราจะมีดวงในการเปิดกาชาหรือไม่1 2 3ปึ๊บไหนดูซิขอ mythic ไว้ก็แบบดีกว่า mythic อ่ะโอ้โอ้ยได้ mythic ได้ mythic โอ้น่าจะน่าสนใจอยู่แป๊บนึงนะเดี๋ยวผมขอรอก่อนละกันมันคืออะไรอ่ะลองปลูกแป๊บปลูกตรงไหนได้บ้างวะ ปลูกตรงนี้ไปก่อนละกันผมไม่รู้จะปลูกตรงไหนแล้วปลูกชั่วคราวไปก่อนละกันนะแล้วเรามาไงเนี่ยฮะหอยทากเหรอ หอยทากคืออะไรแต่เอาเป็นว่าขอบใจนายมากแต่เขาให้หอยทากมาหอยทากมันทำอะไรได้คนดู มันทำอะไรได้อะเอาเป็นว่าใครรู้ก็ฝากคอมเมนต์มาหน่อยละกันนะเพราะผมไม่รู้นะผมเล่น Grow a Garden ไม่ค่อยเยอะเท่าไหร่เรียกว่าไม่เยอะได้ไหมนะ ได้แหละอุ้ยอุ้ยอุ้ยนี่อันนี้ติดน้ำผึ้งเอามาเลยครับผมติดน้ำผึ้งใช่ไหมมีอันไหนติดน้ำผึ้งอีกตามหาสิ่งที่ติดน้ำผึ้งก่อนนะครับคนดูหาแป๊บว้าวแล้วนี่มันอะไรวะเนี่ยนี่มันกล้วยยักษ์งั้นเหรอว้าวกล้วยยักษ์อุ้ยนี่ในนี้เลยในนี้เลยติดน้ำผึ้งเต็มเลยโอเคได้มาอีกอันแล้วก็อันนี้ติดน้ำผึ้งใช่ไหมเอามาเลยแล้วก็เหลืออันไหนอีกจำได้ว่ามันมีติดน้ำผึ้งเต็มไปหมดเลยนะตอนนี้อุ้ยนี่ไงอุ้ยเห็ดติดน้ำผึ้งเห็ดติดน้ำผึ้งโอ้โหอันนี้น่าจะดีหรือเปล่าไม่แน่ใจเหมือนกันเอาไปว่าเอามาเลยแล้วกันเห็ดติดน้ำผึ้งแป๊บนึงนะเล็งดีๆก่อนเล็งดีๆเล็งดีๆมันเล็งไม่โดนอันที่ติดน้ำผึ้งอ่ะสิทำไงเนี่ยเล็งเล็งเล็งมันเล็งไม่โดนอันที่ติดน้ำผึ้งอ่ะทำไงเนี่ยแล้วเขาให้อะไรผมอีกแล้ววะเนี่ยรับก็ได้ครับเอาไปว่าขอบคุณนะเหมือนจะเป็นหนูเหรอคนที่เขาเอามาให้ผมอ่ะโอ้ my god หนูยักษ์ดูน่าจะเป็นสัตว์ที่ดีนะครับเนี่ยโอเครู้เรื่องทำไมคนดีใจดีจังอ่ะให้เยอะไปแล้วใจเย็นใจเย็นใจเย็นให้เยอะแล้วครับให้เยอะแล้วพอพอพอนี่ไงเราเก็บเห็ดที่ติดน้ำผึ้งได้แล้วโอเคเราเอาลองเอาไปขายดีกว่านี่ไงเห็ดติดน้ำผึ้งอ่ะโอ้น่าสนใจดูซิจะเอาไปย่อยได้เท่าไหร่อ่ะลองไปขออนุญาตนะครับคุณโอเนตขออนุญาตเอาไปแปลหน่อยนะครับทำไงเอ่ยต้องกดตรงนี้ปะโอ้นี่ไงโอ้โหอันเดียวเต็ม10เลยแสดงว่ามันของดีมากอ่ะรอนะครับผม25วิรอตึงๆโอเคน้ำผึ้งผมพร้อมแล้วงั้นเราก็เอาเลยละกันเรียบร้อยได้มาอีก10 honey เรียบร้อยนะครับผมแล้วเราก็เตรียมตัว ให้อีกแล้วเหรอคุณนอน โอเคครับรับก็ได้เป็นนกคูกเอ้ยนกคูกมันตัว limited จากตัวเก่าไม่ใช่เหรอให้เยอะจังอะเราใจเย็นนะแจกเยอะไปแล้วนะครับใจเย็นพอแล้วพอแล้วผมไม่เอาแล้วไม่เอาแล้วเยอะแล้วเยอะแล้วไม่เอาแล้วไม่เอาแล้วเยอะแล้วครับเยอะแล้วช่วยด้วยผมหนีดีกว่าใครก็ได้ช่วยด้วย honey ของผมอันไหนนะที่มันติดน้ำผึ้งอะหมดแล้วเหรออ๋อนี่ไงอันนี้สามารถได้อีกอันนึงนะครับเอาล่ะผมอยากรู้จังเลยว่าไอ้เจ้านี่มันจะสามารถย่อยได้น้ำผึ้งเท่าไหร่อ่ะโอ้โหเต็ม10เลยเหรอแสดงว่าของดีมากได้เต็ม10อีกแล้วเดี๋ยวเราให้เยอะไปแล้วครับและตัวที่ผมถือนี่ตัวอะไรวะเนี่ย หมดเด้อมางั้นระหว่างรอน้ำผึ้งตอนนี้ผมขออนุญาตผลิตน้ำผึ้งตึงๆเลยละกันนะครับผมเพราะว่าเหมือนเกม RB Swam Grow a Garden นะครับปรับใหม่ย่อยน้ำผึ้งไวกว่าเดิมเมื่อก่อนจำได้ว่า3นาทีเดี๋ยวนี้เหลือแค่30วิแล้วก็ดีแล้วครับผมจะได้เอาน้ำผึ้งได้ไวๆด้วยเนี่ยแป๊บเดียวก็ได้มาอีกแล้วได้มา10แล้วแล้วก็ย่อยอีกรอบแล้วกันเก็บน้ำผึ้งแล้วก็ย่อยโอเคเรียบร้อยเดี๋ยวนะเราเอเลียนปะเนี่ยอ๋อไม่ใช่แค่คล้ายๆไม่เต็มงั้นหรอแป๊บนึงนะไม่เต็มไม่เต็มงั้นผมไปหาใหม่ก่อนมาผมยังมีไผ่อีกอันนึงอันนี้น่าจะได้ใช้แน่นอนนะรอบนี้น่าจะเต็มหลอดแล้วมั้งไหนลองหน่อยสิปรึ๊บอ้าวยังไม่เต็มเฉยเลยเคไปเก็บอีกรอบก็ได้อุ้ยไผ่ผมเป็น honey แล้วไผ่ผมเป็น honey แล้วแป๊บนึงนะเก็บก่อนมันกดไม่โดนอะเล็งดีๆแป๊บโอเคได้แล้วไปขายต่อไปย่อยเป็นน้ำผึ้งมาถึงเวลาที่จะเอาไผ่ไปย่อยเป็นน้ำผึ้งแล้วอะขอย่อยหน่อยครับคุณโอเนตย่อยเรียบร้อยโอเคงั้นรอแป๊บนึงอ้าวเหมือนฤดูอีเวนต์ของผึ้งจะหมดแล้วใช่ไหมโอเคงั้นก็รอรอบหน้าก็ได้แต่ตอนนี้เป็นอีเวนต์ฝนตกแทนนะครับผมก็ถือว่าน่าสนใจใช้ได้เอ้ยอันนั้นมันสว่างขนาดนั้นแสดงว่าเป็นทองแน่เลยอะแต่ต้น coconut ผมมันจะใหญ่กว่าชาวบ้านอะไรขนาดนั้นวะเนี่ยก็ไม่เข้าใจเฮ้ยแค่ย่อยเสร็จแล้วตื่นเต้นจังเลยอะเดี๋ยวรอแป๊บนึงละกันอีกแค่5 4 3 2 1 0โอเค ย่อยเสร็จแล้วมางั้นเราก็นี่เลยละกันโอเค ได้มา 30 แล้วนะครับงั้นก็ซื้อเมล็ดพันธุ์เลยละกันซื้อได้กี่อันอ่ะขอลองหน่อยนะราชินีผึ้งอ้าวตอนนี้ซื้อได้แค่อันเดียวหรอไม่เป็นไรงั้นเราก็ซื้อมาก่อนละกันเนาะเพราะว่าสต็อกเขาหมดแล้วรอเขารีมาใหม่ละกันเนาะมางั้นเราก็มาสุ่มกันเลยดีกว่าคนดูว่าเราจะเกลือหรือเราจะได้ของดีนะครับผม1 2 3ไหนดูหน่อยซิได้อะไรอ่ะหมุนติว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 โอ้โหระดับ rare โอ้โหสู้อันเมื่อกี้ไม่ได้เลยอ่ะช่วยไม่ได้เราก็ไม่ค่อยมีดวงกับเกมกาชาสักเท่าไหร่อยู่แล้วโอเคครับคุณผู้ชมทางบ้านสำหรับ Grow a Garden EP 2 ก็เอาไว้แค่นี้ก่อนละกันนะครับทุกคนสำหรับใครที่จะอยากให้ผมนั้นมาเล่น Grow a Garden EP 3 หรืออยากให้ทำคลิปเกม Grow a Garden ต่อก็สามารถคอมเมนต์มาบอกกันได้นะครับผมและจะมี EP 3 หรือเปล่าก็ต้องรอดูนะครับผมถ้าเห็นหลายคนนั้นชอบคลิปผมที่เล่น Grow a Garden กันก็อาจจะมาเล่นต่อก็ได้นะครับผมอันนี้ที่ผมมาเล่นเพราะว่า Grow a Garden เกือบทำ max tournament ผมระเบิด <laughs> เพราะว่าตอนแรก Roblox มันจะล่มแล้วไงแต่ดีนะมันไม่ล่มมาก็แล้วไปนะครับผมสุดท้าย max tournament ของเมื่อวานก็ได้ลุยกันต่อนั่นเองนะครับผมเว้ยเดี๋ยวแล้วนี่มันทุเรียนยักษ์นี่หว่าน่าเอาไปขายจังเลยเดี๋ยวรอให้มันติดสถานะเยอะๆก่อนละกันนะครับผมสำหรับคลิปนี้ก็น่าจะมีเท่านี้ละกันนะครับคนดูกันไว้เจอกันใหม่ในคลิปหน้าสวัสดีครับผมว้า